ดูดวงชาวราศีพิจิก พ้นวันที่สามตุลา พูดแล้วไม่มีใครเชื่อ นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาในช่วงชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรสำคัญที่ตำแหน่ง ตำแหน่งอะไรตำแหน่ง judgment นะผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเจ้ากรรมนายเวรเป็นไง มันก็แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนนะแต่เป็นไงนะผมก็ประจบประแจงเก่งแน่นอนใส่ร้ายป้ายสีเก่งแน่นอนยัดเยียดเก่งแน่นอนท่านพูดอะไรแล้วไม่มีใครเชื่อไม่ใช่ดวงชะตาท่านเป็นแบบเเด็กเลี้ยงแกะงั้นไม่ใช่นะแต่ว่าดวงชะตาของท่านเป็นยังไงไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะแต่พูดไปแล้วเฮ้ยเขาไม่ทำตามเราอะ เขาเขาไม่เชื่อเราเราสอนไปก็ไม่เชื่อ เราเราบอกไปก็ไม่เชื่อเราแนะนำไปก็ไม่เชื่อเราบอกสิ่งต่างๆแนะนำดีๆก็ไม่เชื่อเราพูดความจริงก็ไม่เชื่อเอาง่ายๆ เราผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดไปหมดเลยในดวงชะตาตกตำแหน่ง judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าครับก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อน ครับพบไพลีพินาศสองร้อยห้าสิบบาทกันแกล้งคุณไสยมนต์ดำโบราณโบราณเขาว่างั้นนะครับผมพบติดตัวไว้อธิษฐานจิตเอาครับผมนะไม่ขอไม่ได้นะนะเอาไปต้องไปขอนะไม่ใช่พบติดตัวแล้วไม่ขออะไรเลยไม่ใช่นะขอขอให้คนละคนดีคนผีคิดร้ายออกไป บอกท่านเทวดาเจ้าขานี่คือความเชื่อนะต้องบอกนะจ๊ะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีแล้วก็พระธาตุพนม ครับผมพระธาตุพนมทางด้านเรื่องโชคลาภเรียกโชคเรียกลาภเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะไปไหว้พระธาตุพนมกลับมาลวกก๋วยเตี๋ยวไม่ทันนะครับอารามาลวกก๋วยเตี๋ยวไม่ทันเขาเชื่อว่าต้องไปไหว้พระธาตุพนมหมอซันก็บอกพระธาตุพนม นะผม ผมมาตั้งแต่นี้แล้วพระธาตุพนมไหว้พระธาตุไม่รวยไม่รวย ขอสิ่งดีๆเข้ามาทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าพระแท้นะจ๊ะย้ำก่อนนะบางคนถามอาจารย์ปลุกเสกเอง พระแท้นะจ๊ะไม่ปลุกเสกเองปลุกเสกเองแพงกว่านี้ ปลุกเสกเองหาถูกถูกไม่ได้เอาพระแท้เนี่ยถูกดี สองร้อยห้าสิบบาทครับปีสองศูนย์นะพระเก่านะ ผมพระใหม่อะแพงสังเกตดูดิพระใหม่อะแพงเพราะอะไรทำยาก ครับผมทำมั่วๆได้ เราแต่ทำทำทำดีๆอะยากนะบอกไว้ก่อนนะถ้าพระใหม่ ครับผมเพราะฉะนั้นทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดูดวงกันต่อ ดูดวงโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรสิบถ้วย นะครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มผู้คนเยอะแยะมากมายนำพาซึ่งความสำเร็จ ดูเหมือนจะดี นะครับผมดวงท่านดูเหมือนจะดี แต่พูดไปแล้ว มันเชื่อไหมล่ะ มีใครเชื่อไหมไม่เชื่อ ไม่เชื่อเราก็ปล่อยวางเฉยทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นใครบางคนเอาเชือกมัดท่านเอาไว้ นะผมใครบางคนเอาเชือกมัดท่านเอาไว้ท่านรู้สึกยังไง เศร้านะรู้สึกอึดอัดนะผมไปทำอะไรให้คุณ นะมันเป็นอะไรกันนักกันหนา ดวงคุณโดนแบบนี้เปล่าถ้าโดนแบบนี้คอมเมนต์บอกหมอซัน ครับบอกใช่แล้วอาจารย์แม่น นะ <laughs> ผมถ้าไม่โดนบอกอาจารย์ไม่แม่น <laughs> ผมแต่ว่ามันจะโดนแบบนี้หมอซันทำนายอนาคตไม่ทำนายปัจจุบัน ครับผมสิ่งที่มันจะเจอไง ครับในช่วงชะตาเนี่ยพ้นไปเนี่ยครับอาจจะมีเกณฑ์ชะตามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาดูเหมือนตอนแรกโอ้โหคุยกันเพราะหวานซึ้ง นะตึงใจรักสุดชีวิตสุดหัวใจพอผิดหวังอะไรนิดหน่อยโอ้โหมันทิ้งเราเลย ครับผมนะเพราะฉะนั้นท่านเจอคนดีในชีวิตท่านอย่าทิ้งเขานะ นะผมอย่าทิ้งนะขุนพลของท่าน นะทิ้งเขาหมดเอาคนดีเขาเอาคนดีออกไปจากชีวิตหมดเอาคนชั่วเข้ามาหมด <laughs> อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีประจบประแจงมาหมดเลยครับวันไหนท่านตกต่ำเบี้ยดินมันเขาเหยียบหัวส่งท่านเลย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ตกตำแหน่งอะไร ครับสองไม้เท้า นะครับผมเขาเรียกว่าเป็นคนมีอำนาจบุญบารมีวาสนาณเวลานี้ มองการไกลถึงอนาคตปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้เป็นไง ไม่ได้โง่ ครับสองไม้เท้าขึ้นหมอซันตีความนี้เลย ถือโลกไว้บนมือประสบการณ์ยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่ เป็นคนเก่งเป็นคนรู้ ครับคนคนนี้ก็มาหลอกลวงปิ้นป้อนโกหกใส่ร้ายป้ายสีแต่ดวงนี้ไม่ได้โง่ นะครับผมอย่างรู้แต่พูดอะไรไม่เชื่อก็ไม่พูด ครั้งเดียวจบ ครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงเอาเปิดไพ่ดูก่อน เอายังตกตำแหน่งสิบเหรียญ ครับสิบเหรียญแก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินตาแปลว่าอะไรดวงชาวราศีพิจิกร่ำรวยครับ ครับผมราศีพิจิกเขาเรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมาเยอะโดนคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเด่นเกินหน้าเกินตา นี่คือตำแหน่งดาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกแนะนำให้ใส่พระเครื่องที่จินตนาอ่ะพิจิตรพิจิตรอลังการสีสันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบให้แบบยิ่งใหญ่ ของเพราะว่าดวงท่านใหญ่ ครับดวงท่านใหญ่นั้นชอบอะไรที่หรูหรา ครับท่านชอบอะไรเวอร์วังแต่งตัวเนี่ยจะเป็นถ้าเป็นผู้หญิงนะแต่งตัวเวอร์วังแบบแบบกว่าชาวบ้านเขาสังเกตเลยเดินมาเนี่ย เนี่ยเดินมาหมอซันรู้เลยพิจิกใช่ไหม ใช่แล้วอาจารย์รู้ได้ไง เพราะมันมันฟ้องลักษณะพิจิกมันจะฟ้องมาเลย หน้าเขาจะคม นะหน้าพิจิกจะคมจะเด่นกว่าชาวบ้านเขานี่คือพิจิก ถ้าผิวคล้ำก็คล้ำกว่าชาวบ้านเขา เรานี่คือพิจิกมันจะลักษณะโดดเด่นนะครับถ้าเย่อหยิ่งก็เย่อหยิ่งกว่าชาวบ้านเขา จะทำหน้านิดนึงแต่ในใจจริงๆไม่ใช่เย่อหยิ่งเพราะว่าแมงป่องตัวเล็ก นะครับผมแต่จริงๆแล้วหน้ามันแบบหน้ามันไฮโซไปเองอะหน้าหนูสวยเองอะ <laughs> ประมาณนี้ มันมันไปของมันเองอะมันไม่มันไม่ยิ้ม นะครับผมแต่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยรับรองดวงชะตานั้นเปลี่ยนเลย รับสิบถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตาแก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดานำพาซึ่งความประสบเร็จดวงนี้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ โชคชะตาบุญกุศลวาสนายังตกตำแหน่งเจ็ดเหรียญเก็บเกี่ยวผลผลิตนะค่อยๆเก็บไป นะค่อยๆนำพาไปตรงนี้ไม่ใช่ฟื้อหวือหวาอลังการขึ้นลงเร็วไม่ใช่ นะผมตัวท่านค่อนข้างที่จะไปเรื่อยๆแต่ว่าท่านคิดไปเอง คิดว่าฉันเร็วฉันเก่งนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านดวงท่านไปเรื่อยๆนะครับดวงท่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจะชนะ ไปเร็วไม่ได้ดวงนี้ดวงนี้แปลกไปเร็วไม่ได้ แล้วมีดดาบเกิดขึ้นหนึ่งดาบแปลว่ามีเกณฑ์ชะตาการตัดสินใจ ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาให้ท่านตัดสินใจ ตัดสินใจเลย นะผมตัดสินใจเลย งานใหญ่ตัดสินใจดีๆชาวราศีพิจิกดวงท่านบทจะเฮงรวยเป็นเศรษฐีเลยนี่คือดวงชาวราศีพิจิก โชคชะตาบุญกุศลวาสนาหญิงสาวผู้ถือดาบตั้งขึ้นแต่รูปนี้ถือดาบลง แต่ว่าปกติหมอซันจะดูไพ่เป็นไพ่ไทย นะครับผมแต่ไพ่ไทยกองนั้นมันโดนอาถรรพ์เอาเอาไว้ดูดวงอย่างเดียว เอาไว้ดูดวงให้ลูกดวงเพราะว่าไพ่ไพ่แต่ละกองไม่เหมือนกันนะครับดูความแม่นต่างกันนะบอกไว้ก่อนแต่ถ้าดูโดยรวมอ่ะหมอซันจะใช้ไพ่ ไพ่ที่มีสีสันนิดนึง นะผมจะไม่เหมือนดูดวงส่วนตัวนะดูดวงส่วนตัวจะใช้ไพ่ไทย นะผมดูแล้วมันมันมีบอกไว้เลยไพ่มันมีอาถรรพ์แต่ว่า เรากดทับเอาไว้แล้ว นะนี่คือความเชื่อของหมอดูนะ นะผมมันจะมีความแม่นของมันนะแต่ถ้าเป็นดูดวงดูดวงโดยรวมจะไม่ใช่ไพ่กองนั้นเด็ดขาด นะผมเพราะว่าดูแล้วเขาเรียกว่ามันจะโดนวิปลาส รู้จักไหม <laughs> แต่ผมไม่เป็นไรไม่ต้องรู้เรื่องหมอดูเดี๋ยวหมอดูไปจัดการกับตัวเอง <laughs> แต่ผมเพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียหญิงสาวผู้ถือดาบกลัวใครซะที่ไหน นะครับกลัวใครซะที่ไหนผมไม่กลัวคุณหรอกหนูไม่กลัวพี่หรอกนี่คืออารมณ์ของคุณ ครับผมสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นอารมณ์ที่ไม่กลัวใครที่ไม่แพ้ใครและท่านจะเป็นผู้ชนะด้วยนะถ้าตกตำแหน่งไพ่ใบนั้น ครับผมโชคชะตานี้ตกตำแหน่งผู้ยิ่งใหญ่เดี๋ยวไฮพิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนามาจากสวรรค์ชั้นฟ้าจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีต้องทำนายแบบนี้นะ ครับทำนายพลังบวกคุณจะรวยครับคุณจะเฮงครับคุณจะปังครับคุณจะประสบความสำเร็จครับ คุณจะรุ่งโรจน์ประสบเร็จรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสว่างดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังไม่หยุดหย่อนต้องทำนายแบบนี้เพราะว่ามันตกตำแหน่งไฮพิเทศ ดวงคุณกำลังจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายว่าดวงคุณตกตำแหน่งที่ดี แต่พูดอะไรไป มันไม่เชื่อไม่เชื่อทำไง ทำเอง ทำเองรวยเองเจ็บเองไม่ง้อใคร ชาวราศีพิจิกไอ้ทำแบบนี้แล้วจ้ะแล้วผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะครับซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาทเห็นเฉพาะไพ่นะหนึ่งคำถามครับตำแหน่งไพ่ตำแหน่งดวงชะตาหมอซันจะเปิดให้ท่านดูครับใช้ไพ่กองไทยนั่นแหละ นะครับผมครับแรงนิดนึง ผมส่งให้กับท่านหนึ่งคำถามสองร้อย นะครับผมแต่ถ้าดูดวงโดยรวมการงานการเงินความรักสี่นาทีสี่ร้อยจะเห็นหน้าหมอซันแบบนี้ทำคลิปแบบนี้ให้ครับเป็นคลิปนะจ๊ะย้ำนะครับเป็นคลิปนะจ๊ะสี่นาทีสี่ร้อยแปดนาทีแปดร้อย แปดร้อยก็จะมีแต่ละเดือนไล่มาอีกสี่เดือนหรือสามเดือนแล้วแต่ นะครับแล้วแต่ดวงของท่าน นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้าขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ